เย็บ ที่ใส่ iPad เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวหนึ่งกิโลกว่านะคะ ข้าวหนึ่งกิโลกว่านี่ก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับ ซื้อที่ที่ใส่โทรศัพท์อ่ะที่ใส่ iPad ในร้านที่เขาขายอยู่นะคะ ตั้งห้าสิบยูโรนะคะ สู้เราทำเองไม่ได้นะคะ ซื้อซื้อเข้ามาหนึ่งกิโล ก็หนึ่งกิโลก็ยังไม่ถึงหนึ่งยูโรนะคะ ผ้าพวกนี้ก็ผ้าเศษๆที่เหลือนะคะ เราก็มาทำเป็น ที่ตั้งโทรศัพท์เอ้ยที่ตั้ง iPad นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บแต่ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ยังมีรูอยู่นะคะ <laughs> รูนี่ก็ ที่รูนี่ก็ที่ใส่ข้าวเมื่อกี้เอาข้าวเทเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็น <laughs> แก้วเป็นขวดน้ำนะคะ ตัดออกมาเสร็จแล้วก็เสียบในนี้แล้วก็เทข้าวลงไปนะคะ ง่ายมากนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อ เสียสตังค์นะคะ รูนี้ก็ต้องเย็บเข้าก่อนนะคะ <laughs> มันมีรูให้นิดนึงนะคะ ข้าวมันไม่เต็มก็เอาผ้านั่นแหละค่ะ เย็บเอ่อยัดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็เอามาสอยเข้าให้มันปิดรูนะคะ ข้างล่างก็มีรูเหมือนกันนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ตัวนี้ก็เหลือแต่ข้างบนนะคะ เย็บที่ตั้ง iPad ก็แป๊บเดียวนะคะ คือไม่ได้นานมากนะคะ ประมาณห้านาทีก็คงได้แล้วนะคะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเอามือสอยนี่ก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ ประมาณ และมากกว่าคงห้านาทีนะคะ เพราะว่า เอามือสอยนี่มันก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งได้แล้วนะคะ โทรศัพท์ เอ่อ ไม่ใช่โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ได้นะคะ แต่ว่า หนักนิดนึงนะคะ อันนี้มันใหญ่นิดนึง ปิ้นมาทางนี้ ทางไหนก็ได้นะคะ คือแล้วแต่เราอยากจะตั้งนะคะ ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนู้นก็ได้นะคะ ปิ้นไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราชอบนะคะ เราเอาจะเอาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้มันมีเสือ น่ารักกว่า แล้วก็จะเอาเอา iPad มาตั้งดูนะคะ โครงเครง iPad ก็ iPad มันอยู่ไหนกันหมด มันมีโทรศัพท์มี iPad มาตั้งกันดู มันมีสองเครื่องนะคะ อีกเครื่องหนึ่งของ ของเจ้ายันเขานะคะ อันนี้ก็ของเราเองนะคะ เอามาลอง ว้าว โอเคเลยนะคะ สบายมาก <laughs> มาดูกันนะคะ หนึ่งอัน เพราะว่านี่มันหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ <laughs> หน้าตาใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆนะคะ โอเค ตั้งเรียบร้อย โอเคนะคะ ก็ต่อไปนี้ก็เราก็ไม่ต้องมาจับมือแล้วนะคะ คือแบบวางได้สบายเลยนะคะ <laughs> ต้องมีหามีที่นะคะ มีที่วางนะคะ มันก็ตั้งได้สบายมากนะคะ เอามาเย็บเองนี่รู้สึกว่า ถูกกว่ากันเยอะนะคะ ไม่ต้องไปเสียสตังค์ที่มันไม่อันจำเป็นนะคะ แต่พวกนี้มันจำเป็น แต่เราถ้าเกิดเราทำได้ด้วยตัวของเราเอง มันก็ประหยัดกันได้เยอะนะคะ อะไรที่มันอันควรจะซื้อที่อะไรที่เราทำไม่ได้ก็ซื้อไปนะคะ แต่แต่ถ้าเกิดเราทำได้ก็ทำของเราไปนะคะ ไม่งั้นก็ที่ตั้งของโทรศัพท์ของ iPad นี่ก็แพงมากนะคะ <laughs> รู้สึกว่าเสียดายตังค์นะคะ ที่เราทำไม่ได้ก็ไม่เสียดายนะคะ ถ้าเกิดซื้อแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกดีนะคะ <laughs> รู้สึกได้เสียตังค์แล้วดีนะคะ แต่อะไรที่เราทำไม่ได้รู้สึกว่า เสียตังค์แล้วรู้สึกให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เย็บมาหลายชิ้นแล้วนะคะ เย็บผ้าม่านด้วย แล้วก็เย็บ ที่ตั้ง iPad ด้วยนะคะ ก็เย็บ ที่ตั้งโทรศัพท์ก็ของ ลูกชายเอาไปแล้ว เราก็ต้องเย็บใหม่อีกรอบนึงนะ <laughs> แล้วก็หาผ้า แล้วผ้าอยู่แถวๆนี้แหละ อยู่ใกล้ๆตัวนั่นแหละ <laughs> เอาไว้ค่อย ว่างๆค่อยมาเย็บ โอเคนะคะ วันนี้ให้ดูแค่นี้ไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกๆกำลังใจที่ติดตามมา มากำลังใจให้ แล้วก็ที่แบบชอบหรือไม่ชอบก็ตามมาดูก็ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านที่มารับชม แชร์เป็นของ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 พี่มีนะคะ <laughs> มารับชมที่แบบตัดเย็บ ของพี่มีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ